เลยครับ
สวัสดีครับท่านผู้บริหาร เพื่อนครู บุคลากรทางการศึกษา ตลอดจนผู้ปกครองนักเรียน ที่รักทุกท่านนะครับ ก็ช่วงนี้นะครับก็เป็นช่วงของเดือน มีนาคมแล้วนะครับ อีกไม่นานนะครับ นักเรียนของเราที่เรียนอยู่ในระดับสูงสุด ของระดับชั้นในโรงเรียนนั้นนะครับไม่ว่าจะเป็นป.6 หรือม.3 นะครับก็จะจบหลักสูตรนะครับ คราวนี้เมื่อจบหลักสูตรแล้ว เด็กๆเหล่านี้ก็จะต้องศึกษาต่อครับ ในส่วนของการเรียนต่อนะครับ ในโรงเรียนของรัฐนะครับก็มี สิ่งที่รัฐจัดสวัสดิการต่างๆนะครับโดยเฉพาะในจังหวัดชายแดนภาคใต้ของเรานะครับเรื่องของการ สมัครเข้าเรียนใหม่นะครับก็จะ ดำเนินการโดยเฉพาะในโครงการพิเศษของรัฐบาลที่เราเรียกว่าโครงการ โรงเรียนประชารัฐจังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับซึ่ง มีทั้งในส่วนของโรงเรียนที่เป็นโรงเรียนประถมศึกษา และโรงเรียนมัธยมศึกษานะครับโดยเฉพาะในแต่ละอำเภอ ก็จะกระจายกันออกไปนะครับอำเภอละ1โรง นะครับในระดับประถมศึกษา แล้วก็อำเภอละ1โรงในระดับมัธยมศึกษานะครับ เป็นลักษณะของ โรงเรียนพักนอนประจำนะครับก็จะมีสวัสดิการในเรื่องของที่พักนอนนะครับให้นักเรียนมีอาหารครบ3มื้อ นะครับโดยเราจะมีสโลแกนอยู่ว่า กินอิ่ม นอนอุ่นและได้รับโอกาสนี่คือสโลแกนของ โรงเรียนประชารัฐจังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับ ในปีการศึกษาหน้านี้นะครับเราก็จะเริ่ม รับสมัครนะครับนักเรียนประชารัฐ นะครับเข้าสู่ ระบบ การศึกษาของเรานะครับในโรงเรียนประชารัฐจังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับซึ่งจะมีการรับสมัคร นะครับกันในระหว่างวันที่1ถึง31มีนาคมนี้ นะครับเป็นช่วงเดียวที่ให้เราได้ พาบุตรหลานเข้าไปสมัครนะครับ แล้วขณะนี้นะครับ ในระหว่างการเรียนเนี่ยสพฐ.ยังไม่อนุญาตให้ สมัครเข้าระหว่างภาคนะครับดังนั้นช่วงเดียวของ1เดือนนี้ที่จะรับสมัครนักเรียนนะครับเข้าโครงการนี้นะครับที่เด็ก ต่างๆที่จะได้รับโอกาสนะครับในการเรียนนะครับอย่างมีคุณภาพนะครับโดยใน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาปัตตานีเขต1ของเราครับมีโรงเรียนประชารัฐ ในความรับผิดชอบอยู่ด้วยกัน 4 โรงนะครับ โรงแรกครับเป็นโรงเรียนขยายโอกาสนะครับ ก็คือโรงเรียนบ้านบางมะรวด ซึ่งตั้งอยู่ในอำเภอปะนาเระ จังหวัดปัตตานีนะครับ โรงที่ 2 โรงเรียนขยายโอกาสเช่นเดียวกันนะครับ ก็คือโรงเรียนบ้าน มะปริงนะครับ ซึ่งตั้งอยู่ในอำเภอยะริงนะครับ โรงที่3ครับโรงเรียนชุมชนบ้านกือเซะ นะครับ เป็น โรงเรียน ประถมศึกษา ซึ่งตั้งอยู่ในเขตอำเภอเมืองนะครับ และโรงสุดท้ายนะครับ โรงเรียนวัดมุจลินทวาปีวิหารนะครับ ในอำเภอหนองจิกนะครับ 4 โรง 4 อำเภอนะครับ โรงเรียนประชารัฐ จังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับ ซึ่งรับนักเรียนในลักษณะของนักเรียนพักนอนประจำนะครับ ดูแลตั้งแต่อาหารการกินการหลับนอนจนทั้งกิจกรรมต่างๆ ที่เป็นกิจกรรมทางศาสนาก็ดี กิจกรรมในเรื่องของการส่งเสริมอาชีพก็ดีนะครับ โดยนักเรียนที่จะเข้าสมัครเรียนเข้าสมัครเป็นนักเรียนประชารัฐนั้นจะต้องมีคุณสมบัติดังนี้นะครับ ข้อ 1 ต้องเป็นนักเรียนที่อยู่ในครอบครัวที่เป็นผู้มีรายได้น้อย ซึ่งลงทะเบียนกับรัฐนะครับ คือรายได้ไม่เกิน 30,000 บาทต่อปีนะครับ ซึ่งก็จะมีทะเบียนอยู่ แต่ถ้าหากผู้ปกครองที่ไม่ได้ลงทะเบียนเป็นผู้มีรายได้น้อย แต่มีรายได้น้อยจริงๆนะครับ อันนี้ก็สามารถสมัครได้โดยให้กำนันหรือผู้ใหญ่บ้านนะครับเป็นผู้รับรองว่า เด็กมาจากครอบครัวที่มีรายได้น้อยจริงๆนะครับ คุณสมบัติข้อที่2นะครับ เป็นนักเรียนที่ถูกทอดทิ้งไม่มีผู้อุปการะนะครับ ถ้าหากผู้ปกครองหรือคุณครูอาจารย์พบเห็นเด็กเหล่านี้นะครับ แล้วก็ยังไม่ได้สมัครเข้าสู่ โรงเรียนประชารัฐจังหวัดชายแดนภาคใต้ก็สามารถที่จะนำมาสมัครได้นะครับ คุณสมบัติข้อที่3นะครับเป็นนักเรียนที่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ ใน3จังหวัดชายแดนภาคใต้ก็คือเหตุการณ์ ที่ความไม่สงบนะครับ พ่อแม่อาจจะสูญเสียชีวิตจากเหตุการณ์เหล่านี้นะครับ ไม่มีคนดูแลหรือการให้การศึกษาเป็นไปอย่างยากลำบาก ใช้ชีวิตอย่างยากลำบากนะครับ ก็สามารถ มาสมัครได้เช่นเดียวกันนะครับ คุณสมบัติข้อที่4นะครับจะต้องเป็นนักเรียนที่มีภูมิลำเนาอยู่ใน3จังหวัดชายแดนภาคใต้และ4อำเภอของจังหวัดสงขลานะครับ เพราะฉะนั้นเด็กที่ได้รับ ผลกระทบต่างๆ ถ้าหากว่าอยู่ใน นอกเหนือจากตรงนี้นะครับ ก็ท่านอาจจะต้องดำเนินการที่จะต้องย้ายเขาเข้ามาอยู่ใน ภูมิลำเนาตรงนี้ก่อน แล้วก็เอามาสมัครนะครับในโรงเรียนประชารัฐจังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับ หรือมีภูมิลำเนาของบิดามารดานะครับ อยู่ในจังหวัดชายแดนภาคใต้ ก็ มาได้เช่นเดียวกันนะครับ สมมุติว่า นักเรียนไม่ได้อยู่ใน3จังหวัดชายแดนภาคใต้แต่ผู้ปกครองอยู่ อันนี้ก็สามารถสมัครได้เช่นเดียวกันนะครับ คุณสมบัติข้อต่อไปนะครับเป็นนักเรียนที่เข้าเรียนหรือกำลังเรียนนะครับตั้งแต่ระดับก่อนประถมขึ้นไปนะครับ จนแล้วก็ระดับประถมศึกษาแล้วก็มัธยมศึกษาตอนต้นในโรงเรียนขยายโอกาสนะครับเพราะฉะนั้น โรงเรียนประชารัฐจังหวัดชายแดนภาคใต้ของเรา ก็ รับสมัครสามารถเด็กที่จะเข้ามาสมัครได้ ตั้งแต่อนุบาลเลยนะครับจนกระทั่ง ถึงมัธยมตอนต้นนะครับส่วนมัธยมตอนปลายนี่ก็คงไปในโรงเรียนที่สังกัดสพม.นะครับ คุณสมบัติข้อสุดท้ายก็คือเด็กที่สมัครเข้ามาในร่วมโครงการนะครับจะต้องไม่รับทุนการศึกษาต่อเนื่องนะครับเช่นทุนภูมิทายาทนะครับทุนโครงการสานฝัน นะครับ การกีฬาสู่ระบบการศึกษาก็คือโรงเรียนสานฝันการกีฬานั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นถ้าหากว่า ท่านผู้ปกครองนะครับครูอาจารย์นะครับ มีเด็กที่มีคุณสมบัติเหล่านี้นะครับอยากจะให้เขาได้รับ การศึกษาที่มีคุณภาพนะครับอยากให้ดูแลเขาในเรื่องของ การศึกษานะครับก็สามารถให้มาสมัคร นะครับในโรงเรียนทั้ง4โรงนี้นะครับได้ตั้งแต่วันที่1จนถึงวันที่31มีนาคมนะครับย้ำอีกครั้งนะครับ4โรงเรียนได้แก่โรงเรียนบ้านบางมะรวดนะครับในอำเภอปะนาเระโรงเรียนบ้านมะปริงในอำเภอยะริงโรงเรียนชุมชนบ้านกือเซะนะครับอำเภอเมืองนะครับแล้วก็โรงเรียนวัดมุจลินทวาปีวิหารอำเภอหนองจิกนะครับ แล้วก็ตามสโลแกนนี้นะครับเราจะดูแลให้เด็กนะครับได้ กินอิ่ม นอนอุ่นและได้รับโอกาสครับก็ขอเชิญชวนมาสมัครกันนะครับ หมดเขต31มีนาคมครับขอบคุณครับ
ค่ะสวัสดีค่ะดิฉันชื่อโรสนิงมะแซ เป็นยายของยัสมียะกุชั้นป.5 ค่ะมาอยู่โรงเรียนประชารัฐโรงเรียนบ้านมะปริง รู้สึกว่าทางบ้านก็สบายใจมากที่โรงเรียนบ้านมะปริงเปิดโครงการนี้ทางโรงเรียนก็ดูแลเป็นอย่างดี พอเขากลับบ้านก็นิสัยก็ดีขึ้นมาก ค่ะ สุดท้ายจะขอให้ผู้ปกครองมาส่งบุตรหลาน มาเรียนโรงเรียนประชารัฐบ้านมะปริงด้วยค่ะ
สวัสดีค่ะดิฉันชื่อรอซิดายูโซเป็นผู้ปกครองของรอมฎอนคุณนา อยู่ที่โรงเรียนวัดมุจลินปีวิหาร ตอนนี้ลูกได้เรียนอยู่โรงเรียนประชารัฐของโรงเรียนวัดมุจลินได้ดีมากจากที่ดื้อซนไม่มีเวลา ทำอะไรเลย ตอนนี้ช่วยเหลือตัวเองได้ มีเวลาทำ ธุรกิจงานรับผิดชอบหลาย ๆ อย่าง นิสัยก็ดีขึ้น จากที่ว่าพูดอะไรไม่รู้ฟังมาอยู่โรงเรียนก็รู้ฟังเยอะ กินก็ดี จากอยู่ที่บ้านกินไม่ทั่วถึง เดี๋ยวนี้น้ำหนักขึ้น พักผ่อนเป็นเวลา แล้วก็ ช่วยแบ่งเบาภาระผู้ปกครองด้วย ผู้ปกครองท่านใดที่สนใจก็สมัครมาอยู่ได้ค่ะ ที่โรงเรียนวัดมุจลินปีวิหาร ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวรหนิงสามะเป็นครูที่คุมนักเรียนโรงเรียนประชารัฐวัดมุจลินทวาปีวิหารเป็นชรานุกูลกิจค่ะตอนนี้นักเรียนมีทั้งหมด 18 คน มีนักเรียนหญิง 14 คน และก็นักเรียนชายอยู่ 4 คนค่ะ จากที่คุณครูได้สังเกต การพัฒนานักเรียนก่อนที่นักเรียนที่จะมาอยู่กับที่นักเรียนมาอยู่แล้ว ก็คือจากที่ครูได้สัมภาษณ์นะคะคือก่อนหน้านั้นก็คือนักเรียน ไม่ค่อยได้เรียนรู้ทักษะชีวิตเท่าไหร่ เพราะว่าอยู่บ้านผู้ปกครองจะเป็นคนทำให้ทุกอย่าง พอมาอยู่ตรงนี้นักเรียนต้องทำเอง อย่างเช่นการกวาด การถู การล้างจาน การซักผ้า แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือถ้านักเรียนมาอยู่ตรงนี้คือจะได้แบ่งเบาภาระผู้ปกครองด้วยค่ะ แล้วก็ทางโครงการโรงเรียนประชารัฐจะมีการเสริมคุณธรรม ด้านจริยธรรม และก็จะมีการสอนอัลกุรอานกิจกรรมทางศาสนา เพิ่มค่ะ และก็ทีนี้ หลังก็ ท้ายนี้คุณครูก็ขอเชิญชวนนักเรียนที่สนใจ ให้มาอยู่โรงเรียนประชารัฐวัดมุจลินทวาปีวิหารพิชรานุกูลกันเยอะๆนะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงเนตรดาหมันเรมค่ะ อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 ตอนนี้หนูอยู่ โรงเรียนโครงการประชารัฐได้ 2 ปีแล้วนะคะ เพราะหนูเข้ามาตั้งแต่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ค่ะ แล้วความประทับใจที่หนูได้จากในโครงการโรงเรียนประชารัฐของเรานะคะ หนูรู้สึกว่าหนูมีเวลา แบบ ได้มาโรงเรียนเช้ากว่าตอนที่อยู่บ้านนะคะ แล้วก็มีเวลาทำการบ้านแบบ ได้ช่วยน้องๆช่วยกันทำช่วยกันถามแบบแล้วก็ช่วยกันคิดค่ะ แล้วก็พวกเราได้ทำเกษตรแบบ ร่วมกันทำ
ช่วย
ช่วยๆใช่ค่ะ แล้วก็ สุดท้ายนี้นะคะ เราก็ขอเชิญชวนพี่ๆน้องๆทุกคนนะคะ มาร่วมสมัครโครงการโรงเรียนประชารัฐจังหวัดชายแดนภาคใต้โรงเรียนบ้านมะปริงของเรานะคะ และขอมาเป็นส่วนหนึ่งของโรงเรียนบ้านมะปริงนะคะขอบคุณค่ะ